ออก
ไม่ได้กิน
เฮ้ยไม่เหมือนสอง
อ่ะอีกสองคนที่ไปกันดวงมาละ ชุบชิงชุบ ยังยัง
ได้แล้วอีจูนได้อีจูนได้
ไม่ได้
ไกล
อีสายออกขา
อีไฟออกขา
นับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสามแล้วลงเลย
มึงทั้งคู่หลับตามึงทั้งคู่หลับตาหลับตาก็หัวก็หัวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มันเหมือนกันมันเหมือนกัน
หนึ่งสองสาม
โอ้
หนึ่งสองสาม
อีนิวมันเลิศอะน่าไปเที่ยวหามึงเนาะไปเล่นกับมึงมึงเล่นกับกูไหม จริงนะกูทักหากูว่างๆกูไปเที่ยวพาอีเพื่อนไปอะไรเงี้ย
มันจะเอาไม่ได้อ่ะ
หรอเออเออเออ
อีจูนไม่กินอีทรายมันจะ
ให้กูกินนะ
กูกิน
ภาษาอีมนเลย โวยวายโวยวายเรื่องอีสัตว์ก็ไม่ได้เขียน
มึงดูมันยอมใจมันกินเบียร์จะหมดแก้ว
เออ
แต่อีนี่เมาแล้วนะ
คือมึงจะกลับเลยเปล่า
ยัง
ป่ะส่งอีติ๊กก่อนคนเพลงมาเลิกก่อน คนเพลงมาเลิกส่งเพื่อนก่อนคนแรก
พวกเรา มาลงนม
อ่ะร้องดิสวัสดีปีใหม่
แดกหมู
เออ
คนแดก
เออเออเออ
ถามแปลกว่าให้ทำไมอีเหี้ย
ว่า
เป็นเรื่องตอน
ซึมเศร้าแล้วตอนเนี้ย
เจ๊เจ๊เต้น
โอ้โห เร็ว
เจ๊เต้นเด็ก
คืออะไรอ่ะ
นิว
ปีใหม่
อีหนึ่งก่อนไปอีหนึ่งก่อนไม่ได้มึงรีบให้อีหนึ่งก่อน
ไม่รู้ว่า
ให้ข้างหลังด้วย
เจ๊เจ๊เต้นไม่หยุดเด็กเลยนะบ่นอีเพื่อนทำเส้นแฉะแต่เด็กไม่หยุดอะ
อ่ะให้หลาน
อร่อยอ่ะ
ให้หลานด้วย ครบยัง
ขอบคุณค่ะ
ครบไหม อธิบายก่อนว่ามันคืออะไร
แทนครีม
มนนะ
ฮะ
จริงๆอ่ะคนอ่านหน่อย
ของใคร
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอ้ยที่มึงเคยไอ้นี่แน่เลย ที่แจกวันงานแต่งงานแม่อันนั้นหอมมาก อ๋อเหรอโอเค
งานแต่งเพื่อนใช่
เออแต่วันเกิดไว้วันแต่งของไอ้เพื่อนอ่ะหอมมากเลยนะ
ใช่
อันนั้นเลิศ
ที่พูดเองไง
เอาอีกกุ้งแพกุ้งแพรีวิวกุ้งแพหน่อย
นี่กุ้งแพ้ ใครไม่รู้นะ
นะ
ทุบไม่แตกอ่ะดูอ้าว เป็นนี่อ้าว
เส้นใครทำอีเพื่อน
เพื่อนทำแท้
เออแต่กินไหม
อร่อย
อ่ะลองอ่ะเออ นี่ครั้งแรกในการทำเขานะ
ทำไมทีแรกมันไม่กินกับเพื่อน
อืม
มันรอเก็บโต๊ะไว้
เขารอเก็บตัวไว้ รีวิวเลิศมาก เอาลาบหมูลาบหมู
ไข่เค็ม
ไข่เค็มลาบหมูลาบเออเลิศ
ใครอ่ะ
โอ้ยมันฮีตายเลยนะ เค็มมาก
ขายที่ไหนอ่ะเอาใช่ไหม
ยำรีวิวยำกินมันฮี
ใช่เหรอ
เอาไปเยอะวะ